เช้านี้นะฮะก็ต้องกลับมาคุยกันอีกครั้งในเรื่องของคลิปดีมีเฮ
คลิปดีมีเฮ
ใช่แล้วครับผม
นะครับ เป็นคลิปที่ให้ส่งมาในแนวความรู้สึกดีๆ feel good ดูแล้วสบายตาสบายใจ
เรา
ใช่ครับ
นะ
แจกมาทั้งหมด3วันแล้ววันนี้เข้าสู่วันที่4
ใช่แล้วก็ได้ผู้โชคดีคนที่ 4 แล้วด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคลิปที่ส่งมานี้นะครับผมเป็นอะไรที่เลือกยากมากสำหรับพิธีกร
เป็นพันอ่ะ
สำหรับคลิปของน้องคนนี้นะครับมดดำเป็นคนเลือก
ครับ
นะครับผมน้องนโมนะครับผมเป็นคลิปที่น้องนะฮะกำลังเต้นเพลงอ้ายมาสี่คน นะต้องบอกว่าน่ารักมากๆนี่ครับ พอได้ยินเพลงอ้ายมาสี่คนนี่น้องนโมก็จะลุกขึ้นมาเต้น นะครับเนี่ยดูฮะดูท่า นะครับเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ
น่ารักน่ารัก
แต่ว่าทางรายการของเรานะฮะก็พยายามติดต่อไปนะครับผมติดต่อกลับไปหาคุณ
พุทธชาติ
พุทธชาติน้อยแก้ว
ครับ
นะครับผมซึ่งถ้าเกิดตอนนี้กำลังดูรายการเราอยู่ก็กรุณานะครับผมส่งเบอร์โทรกลับนะครับผมมาให้เราหรือติดต่อกลับมาทางรายการเราอีกครั้งเพราะเราติดต่อไปแต่ว่าติดต่อเธอไม่ได้
เดี๋ยว เราจะขึ้นเบอร์รายการหน่อยไหมนะนิดหนึ่งให้เขาติดต่อกลับมาคุณพุทธชาติน้อยแก้วเพราะว่าเราพยายามที่จะติดต่อคุณไปแล้วหลายวันด้วยกันแต่ว่าคุณไม่ติดต่อกลับมาเลยนะครับขอให้
อืม
ครับผม
ดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนี่คือคลิปที่เราเลือกนะฮะมดดำเลือกโทษทีนะครับนั่นก็คือคลิปชื่อว่าอะไรนะ
ฮะ
อ้ายมาสี่คน
ไอ้มาสี่คน
ไอ้มาสี่คน
นะ
ไอ้มาสี่คน
ใครที่รู้จักคุณพุทธชาติหรือรู้จักครอบครัวนี้ช่วยกรุณาให้เขาโทรมาที่หมายเลขของเราหน่อยดีกว่า 02 664 6074 ขอย้ำอีกครั้งครับ
ครับ 664 6074 02664 6074 นะฮะแล้ว
นะฮะ
นี่
ขอสายทีมงานอย่าขอสายมดดำนะฮะ
<laughs>
<laughs> ขอสายทีมงานนะครับ
โนเกีย X นะครับรอคุณอยู่นะครับผม
พูดถึง Nokia X แล้วที่แจ็คถืออยู่ในขณะนี้ทำอะไรก็ได้เยอะกว่าที่คุณคิดนะครับเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นแอป Android ทั้งเกมและโซเชียลได้สามารถใช้บริการของ Microsoft และ Nokia ฟรีนะฮะฟีเจอร์ดีๆเพียบนะฮะอย่าง
ครับ
Nokia Mix Radio นะครับให้คุณฟังแล้วก็ดาวน์โหลดเพลงฟรีกว่า 18 ล้านเพลงด้วย
ใช่แล้วครับผม
ใช่ไหมฮะสมกับที่รับรางวัลระดับโลก
ฮะ
People Choice Award Guarantee ทีนี้ถามนิดนึง
ครับ
ว่ามดดำเป็นคนให้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับบอส
นี่อย่างนี้ไปถ่ายมดดำมาหรือเปล่า
ก็ทีมงานของเราก็คือผมก็ไปมอบโทรศัพท์ให้เจมดดำเรียบร้อยแล้วครับ
สรุปว่ามดดำเอาเครื่องนี้ให้กับคุณพุทธชาติแล้วเรามอบให้กับมดดำแล้ว
ได้ครับผม ครับ ใช่ครับผมที่โรง
ไปดูกัน
นี่มีภาพ
พยาบาลนี่แหละครับ
โถ
นี่
เกิดอะไรขึ้นกับชี
ไส้ติ่งแตก2ติ่งครับผม
สองติ่งเลย
ใช่ครับ
มีถึงสองติ่งเลยทีเดียว
ฮะนี่เจ๊ก็ได้รับไปนะครับผม
โหอันตรายมากนะเนี่ย
แล้วต้องบอกว่านะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้โชคดีจากทางบ้านที่ส่งคลิปมานะครับจะเป็นใครก็คอยติดตามตื่นมาคุยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเลือกเอง
ตื่นมาคุย